รุ่นนี้รุ่นใหม่เนี่ยมันเป็นแบบไม่ต้องอัดเนาะ ตรงกระมังไหมเนี่ย มันไหลไหม
ไม่ไหลเนาะ เดี๋ยวให้มันเสด็จก่อน เรายกขึ้นอ้าไว้ แล้วมันก็จะไหล
เอาถุง
ไหลลง
เอาถุงมาใส่ดิ
ฮะ นี่ออกยากจังเลย หลังหลังกองนี้ออกยากเลย
เอาหัวมันออกมาข้างนอกก็ได้ เอาแค่กองมันเข้าข้างใน วางไว้นี่แหละแล้วค่อยซื้อ
จงงัดซีลไปแล้ว ทีหลังเตรียมมาด้วยอ่า
พี่ไอผมติดเกียร์รถเลยนะผมคาเกียร์ไว้
ครับผม นี่นะครับพี่บันได
โอเคโอเคไปซื้อนี่มีน้ำยาโลยิตมอไซค์ฮอนด้าขายนำบ่
นี่
มีบ่จักบาท
เออ พี่บ่เคยถามเลยเด้
แม่นบ่ ว่าสิซื้อเอาไว้ใส่
มัน
มอไซค์นำอยู่ขี่ไกลบกลงครึ่งหนึ่ง
อ๋อ เดี๋ยวพี่ไป เดี๋ยวพี่ถามให้ ก็ซื้อมาไว้แค่ก้อนร่อนเดียวเพื่อเขามาถามนะแต่ว่าเพราะว่าร้านซ่อมมอไซค์ตรงนั้นเขาก็มีบางหันก็มี
อ๋อ
เดี๋ยวสิว่าแย่งลูกค้ากันนะ ก็เลยเอามาแค่ไว้นิดหน่อย บางเทื่อนะมาปุ๊บพี่น้ำมันมันแห้งสินะ เออเราก็จะได้ขายให้เขาได้ แน่นเลยนะตัวนี้
ดูอ่ะมันโดนใบพัดแล้วเนาะกระจายหมดเลย
เออแหละตีกระจายเลย มันตีกระจาย พอรถเริ่มซ่อมทีนี้ก็สิจมให้คนขับได้ทีนี้ ขับรถจังไดคือบ่ถนอมเลยคือพังหลายแท้สิว่าอย่างนี้ ถ้าเช็ดมือพี่กันเลย
อืม
ขันน็อตถ่ายน้ำมันแล้ว ขันกรองแล้วเติมได้